สวัสดีค่ะ วันนี้มีความรู้เรื่องยางเอามาแบ่งปันกันค่ะ คุณรู้หรือไม่ จุดสีเหลืองบนแก้มยาง มีความหมายอย่างไร โดยทั่วไปยางรถยนต์จะมีตัวเลขและตัวหนังสือต่างๆบนแก้มยางทั้งสองด้าน ซึ่งจะบ่งบอกถึงขนาดและคุณสมบัติของยาง และนอกจากนี้ยังมีจุดสีเหลืองและสีแดง ปรากฏอยู่บนแก้มยางอีกด้วย ซึ่งจุดนี้จะมีอยู่เพียงด้านเดียวของแก้มยาง แต่ในบางรุ่นหรือบางขนาดจะมีจุดสีเหลืองและจุดสีแดงบนแก้มยางเส้นเดียวกัน ซึ่งจุดสีเหลืองและสีแดงนี้มีความหมายดังนี้ค่ะ จุดสีเหลืองคือบริเวณที่ยางนั้นมีน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับบริเวณอื่นๆ เมื่อนำยางมาประกอบกับกระทะล้อ ควรให้วาล์วเติมลมตรงจุดนี้ ตรงกับจุดสีเหลือง เพื่อช่วยให้น้ำหนักของยางสมดุลดีกว่าเดิม ซึ่งจะช่วยให้การถ่วงล้อทำได้ง่ายขึ้น จุดสีแดงคือบริเวณที่หน้ายางมีความโค้งตามแนวรัศมีมากกว่าบริเวณอื่น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นยางที่ส่งตรงให้กับโรงงานประกอบรถยนต์ที่ใช้ประโยชน์จากจุดแดงนี้ เนื่องจากกระทะล้อที่ส่งมาเพื่อประกอบกับยางจะมีจุดที่แสดงความโค้งที่ขอบของกระทะล้อด้วยเช่นกัน เมื่อประกอบกับจุดทั้งสองตรงกันจะช่วยให้ยางเส้นนั้นมีความกลมตรงตามแนวรัศมีที่ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ในการติดตั้งยางเข้ากับตัวรถ จุดสีเหลืองและจุดสีแดงจะอยู่ด้านนอกหรือด้านในไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งที่ควรคำนึงถึงคือ ทิศทางการหมุนของดอกยางเป็นสำคัญที่สุด ซึ่งจะมีทั้งดอกยางธรรมดาและดอกยางแบบทิศทางเดียวกัน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากบริษัทบริดจสโตนจำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ